นราธิวาสยังคงเฝ้าระวังฝนรอบใหม่อีกระลอกหลังมีประกาศเตือนช่วง สามถึงห้า ธันวาคม หกสิบเจ็ด ขณะที่รองผู้ว่าเปิดครัวให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย วันที่ สี่ ธันวาคม หกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าว รายงานสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส นายรมันคารโอรสมณี ผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยานราธิวาสเปิดเผยว่าศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกได้มีประกาศเตือนต่อเนื่องฉบับที่ สาม เรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยช่วงวันที่ สามถึงห้า ธันวาคมนี้ มีฝนหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดสงขลาปัตตานียะลา และนราธิวาสส่วนวันที่ สี่ถึงห้า ธันวาคม มีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานี ยะลา และนราธิวาส นายวีรพัฒน์บุญริกรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสประกอบอาหารเมนูข้าวไข่เจียว และแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่โรงเรียนบ้านสริงหมู่ที่หนึ่งตำบลโคสิตอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสจำนวน หนึ่งพันสองร้อย กล่อง และจะดำเนินการเปิดครัวให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่อำเภออื่นๆที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุอุทกภัย สำหรับประชาชนที่ได้รับผลกระทบผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตากใบมีผู้รับเสียหายจำนวน แปด ตำบล ห้าสิบสอง หมู่บ้าน เก้า ชุมชน จำนวนครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบ เก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ครัวเรือน จำนวนราษฎรที่ได้รับผลกระทบ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบแปด คน ผู้อพยพออกจากที่อยู่อาศัย สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ด คน ศูนย์พักพิงชั่วคราว จำนวน สิบแปด แห่งมีผู้ได้รับผลกระทบพักพิงประมาณ สี่พันหกร้อยสาม คน